ถามถามว่าอะไร
ขี่กันเลยปุ๋ยเอ้ย
แต่สายฝนตกแรงมืดครึ้มเลย
ไม่ดูเลย
ยังเลยเหี้ยเพิ่งตื่นเลยเขาโทรตามเอาเอาลังคืนอยู่นี่
บรรยากาศอย่างหกโมงเย็น
มันไม่มี เออเลยมันไม่ค่อยสรรหาเท่าไหร่ล่ะทุกคนเนี่ย
ทำไม ยางแตกเหรอ
คือยาง
มันไม่มีค่าเดือนเรื่องค่ะ
ยางแตก
ไอ้ยางแตกไอ้
ดูฟ้าโป่งกับเปิงมาเลย
ทำไมล่ะ
เห็นรถหมุนไหมเมื่อกี้นี่
เลือดหมุนเลยนะ
ฮะ
เมื่อ ก็ได้ ก็ได้